ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยห่างหายจากการทำคลิป Minecraft มานานแสนนานมากๆเลยนะทุกคนพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะว่างทำคลิปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะเราจะไปหา Ender Pearl กันนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เตรียมตัวไปเกี่ยวกับ จุดจบของเกมนี้นะครับก็คือ The End เนาะซึ่งในการหาThe End เนี่ยนะเราจะต้องใช้ประตูวาร์ปไปซึ่งประตูวาร์ปเนี่ยเราจะต้อง คือประตูวาร์ปเนี่ยเขาเรียกว่า stronghold เนาะมันเป็นสถานที่ขุดลับใต้ดินคือเราจะต้องหาที่ที่นั่นให้ได้ซึ่งในการหานะทุกคน ขอปรับเสียงเกมนิดนึงเสียงดังมาก Music Master Volume แค่นี้พอ ในการหา Stronghold นะครับทุกคนเราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Eye of Ender นะทุกคน Eye of Ender วิธีการ craft Eye of Ender เนี่ยนะก็คือให้เราใช้ Ender Pearl แล้วก็ Blaze Powder ในการ craft Blaze Power เอ้ย Powder นะทุกคนให้เรามาที่โต๊ะ craft แล้วก็ใช้ Blaze Rod โป๊ะ1อันก็จะได้ Blaze Powder หรือว่าผง Blaze มาทั้งหมด2อันนะแล้วพอเราได้มาปุ๊บให้เรานำมารวมร่างกับเจ้า Ender Pearl ตรงนี้โป๊ะก็จะได้เป็น Eye of Ender มาเนาะ ทีนี้วิธีการหา Ender Pearl เนี่ยไม่ยากครับทุกคนก็คือไปฆ่า Enderman แต่สิ่งที่ยากนั่นก็คือเราจะต้องหา Enderman ให้ได้ ถามว่าหา Enderman มันยากไหมแน่นอนครับว่ามันยาก ผมแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าจะหา Enderman ให้ไปหาในที่ที่ monster เกิดเยอะๆเช่นทะเลทรายนะทุกคนไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปทะเลทรายกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของไปด้วยนะ เตรียมอันนี้ไปสักเท่านี้แล้วก็เตรียม บล็อกดินมีไหมบล็อกดิน dirt ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคชุดเกราะพร้อมดาบพร้อมที่ขุดพร้อมลุย ท็อตเรามีแค่นี้ใช่ไหมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุย ทะเลทรายกันแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มืดเนาะเดี๋ยวเราหาอะไรทำรอระหว่าง ก่อนที่มันจะมืดกันดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงซิฟาร์ม creeper ของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือฟาร์มต้นไม้ตรงนี้ ตรงนี้ทำเอาไว้ฟาร์มต้นไม้เฉยๆเพราะว่าไม้ใกล้จะหมดโลกแล้วไม่อยากไปฟาร์มที่ป่าอีกนะทุกคนประมาณนี้สมมติเราอยากได้ไม้ใช่ปะเรากด shift แล้วก็ตัดโป๊ะเรียบร้อยง่ายๆแค่นี้เลย นะ ตัดแล้วก็อย่าลืมปลูกคืน อันนี้ใช่ไหม โอ้ปลูกคืนไหนมาดูฟาร์มเหล็กซิฟาร์มเหล็กเนี่ยจะบอกนะว่าได้ผลผลิตดีมากๆนี่ ไม่ดีให้มันรู้ไปเลยนี่ฟาร์มใหญ่ขนาดนี้ถ้าได้แบบ มาแค่กองสองกองเนี่ยมันก็ไม่ได้เด้อเดี๋ยวเราไปทะเลทรายกันเลยดีกว่าซึ่งทะเลทรายเนี่ยทุกคนผมได้ จากคลิปที่ผ่านมาเนาะผมได้ไปทำทางเชื่อมไปทะเลทรายนอกคลิปมาเนาะอยู่ใน Nether นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเข้า Nether กันเลยดีกว่านะทุกคน โอ้โหโลกนี้ไม่ได้เข้าโลกนี้มานานมากเลยนะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบจำไม่ค่อยได้แล้วว่าอัปเดตพัฒนาไปอะไรไปแล้วบ้าง นะก็ขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะคะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย อ่ะเข้า Nether รู้สึกว่าอภิมหาฟาร์ม ข้าวตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรอ่ะในการมานะครับให้เราเดินตรงโป๊ะโป๊ะตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆตรงไปจนสุดทางผมทำทางไว้แล้วนะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเจ้าแก๊สเกิดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำทางเราพังได้ไหมมีโอกาสทำทางเราพังนะก็คือแบบมันยิงลูกไฟมาใช่ปะโป๊ะเรียบร้อยทางพัง โป๊ะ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  อุ้ย อ้าวน้องวัวมาทำอะไรตรงนี้ แหม่สงสัยหลุดออกมา สวัสดีจ้ามีใครอยู่ไหม หมู่บ้านยังสงบสุขดีเนาะ โอเคทอดพร้อม48แท่งนี่ถือว่าพอไหมว่าแต่ NPC หมู่บ้านนี้หายไปไหนหมด เฮ้ยแกมันเงียบเหงามาก NPC หายไปไหนหมด หรือว่าที่นี่จะเป็นหมู่บ้านร้าง เฮ้ยไม่มีจริงๆนะเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างเงียบเหงา ไม่ใช่ค่อนข้างเงียบเหงานะ เรียกว่าเงียบเหงาเลยก็ว่าได้ ไม่มี iron golem นี่ ถ้ามี iron golem แสดงว่าแถวนี้ต้องมี NPC ไหนก่อน NPC อย่าบอกนะมีอ๋อ NPC นอนอยู่อุ้ย NPC ไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ มีแค่ตัว2ตัว เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่ามีแค่ตัวเดียว บ้านนี้มีอ๋อมีแค่2ตัวอู้มี potato ขอโดของมานิดนึงแครอทไม่มีแครอทอันนี้โดแอปเปิลแล้วก็ emerald แล้วก็เศษทอง ขออนุญาตโดของโป๊ะอ่ะประมาณนี้ ทะเลทรายใช่ไหมทุกคนทะเลทรายอยู่ทางด้านนี้เนาะเดี๋ยวเราจะต้องต่อบล็อกให้มันสูงนิดนึงเนาะเพราะว่า Enderman เนี่ยสามารถที่จะหยิบบล็อกเราไปได้ โอ้โหอันนั้นไม่น่าใช่ Enderman นะอันนั้นเรียกว่าน้องเขียว โอเค แถวนั้นเหมือนจะเป็นทุ่งหญ้าสวนา อันนี้เป็นน้องแมวน้อย รู้สึกว่าโลกแห่งนี้จะสงบสุขมากเลยนะทุกคน คืนนี้คืนอะไรเนี่ยคืนพระจันทร์เสี้ยวอันนี้เกี่ยวไหมอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจเลยนะ เดี๋ยวมาดูซิเนี่ยก็ normal อันนี้คือล็อก normal ไว้เลยนะเปลี่ยนไม่ได้นะทุกคน ไม่มีอะไรเลยจริงดิ หรือมี อ๋อ มี แต่สิ่งที่เราต้องการอ่ะ ก็คือ Enderman มีแต่แมงมุม มีแต่อะไรไม่รู้ หรือว่าเรา อยู่ใกล้ไปหรือเปล่า อ่ะ สมมติ ไม่มีจริงๆเนี่ยทุกคน โอ๊ย เนี่ย ไม่มี Enderman มีแต่แบบ พวกซอมบี้ ออกไปเจ้าซอมบี้ เฮ้ย เอาดี เงียบเหงามาก มันจะ ไม่มีสักตัวเลยจริงดิ Enderman อะ เนี่ย มีแต่ซอมบี้ มีแต่น้องเขียว โอ้ย ไม่อยากไปยุ่งกับน้องเขียวเนาะ มีเยอะซะด้วย เดี๋ยวระเบิดทีนึงบ้านบึ้มบ้านพังเนาะ ไม่มีจริงๆ Enderman หายไปไหนหมดไม่รู้ เฮ้ย เอาดี หายไปไหนกันหมด หรือว่าอันนี้ไม่ใช่ทะเลทราย เดี๋ยว แล้วถ้าไม่ใช่ทะเลทรายมันไบโอมอะไร มันก็ไบโอมทะเลทราย desert อ้าว ระเบิดแล้วเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นอะไรเลย โอ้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 ตีไม่โดน ตีไม่โดน วิ่งเร็วพวกนี้ วิ่งเร็ว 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 ตีไม่โดน เมื่อกี้มันระเบิดไปแล้วใช่ไหม ไม่ทันสังเกต โอ้โห ซอมบี้4ตัว เยอะมาก เยอะมาก เยอะไปไหน เดี๋ยว แล้วถ้าเกิดว่า creeper ซ้อนกัน4ตัว 5ตัว 6ตัว ไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปคุ้มกันหมู่บ้านเราก่อนนะ อย่าบอกนะว่า NPC โดน ซอมบี้กินอะ โอ้ย ฆ่ายาก NPC ยังอยู่ดีไหมเนี่ย อ่ะ อยู่ดี1ตัว เฮ้ย NPC หายตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น NPC ตัวสุดท้ายแล้วนะ จะกลายเป็นหมู่บ้านร้างของแท้เลยนะ ไม่ได้ร้างแต่กำเนิด เพิ่งมาร้างตอนนี้ เฮ้ยทุกคน เงียบเหงามาก ไม่เจอ monster สักตัว ไม่ใช่ไม่เจอ monster สักตัว เมื่อกี้เพิ่งระเบิดไปหยกๆ โอ้โห ไม่เจอตรงนั้นแต่เจอตรงนี้ สวัสดีจ้ะ อุ้ย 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 โยนดาบทำไม เอ้ย อุ้ยทุกคนน้องเขียว 4ตัว โอ้โห แม่เจ้า ทำอะไรเยอะแยะ อย่ามาลุมฉัน โอ้ย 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 เฮ้ย น้องเขียวอย่ามายุ่ง อันนั้น Enderman ป่ะอันนั้น Enderman Enderman แต่ว่าจ้องตาไม่ถึง ตาไม่ถึงพึ่งไม่ได้ เอ๊ สงสัยต้องไปใกล้ๆ ต้องไปใกล้ๆซะละ Enderman จ๋ามาหาแล้ว Enderman ต้องอยู่ใกล้ๆ 1 2 3 4 5มาสิมาสิ มันจะวับมาบนต้นไม้หรือเปล่า เอามา แน่จริงก็เข้ามา อ้าวหาย มานี่จ้ะ Enderman มานี่เดี๋ยวนี้ โป๊ะเอาวาร์ปไปทั่ววาร์ปไปทั่ว เอาพี่หายไปไหนละ โป๊ะ มาเถอะ ช้าชักช้า ขโมยบล็อกดิน โอเคได้ Ender Pearl มาแล้ว1อันผมว่าเดี๋ยวเราจะหา Ender Pearl สัก10ถ้าเป็นไปได้หามาเยอะๆนะทุกคนต้องมากกว่า10อันนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้องมี Ender Pearl เนี่ยในการเปิดประตูอันนั้นน่ะทั้งหมด12อัน อย่างน้อยนะ โอ้ เดี๋ยวเราไปบุกปราสาท Temple วิหารตรงนู้นกันดีกว่าวิหารทะเลทรายนะ รู้สึกว่าเราจะต้องห้ามขุดลงไปตรงๆใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตถือไฟ มือซ้ายอย่างนี้ สวัสดีจ้ามีใครอยู่ที่นี่ไหม โอเคไม่มี อ่ะขุดอันนี้ทิ้งไป โอ้โอเคมีทรายมีทองมี Ender Pearl ไหม Ender Pearl ไหมอุ้ยมีสมุด Enchant Knockback 1โอเคแล้วก็มีเกาะมาอ่ะขออนุญาตขุดของกลับบ้านโป๊ะ ของจะเต็มไหมเนี่ย โอ้ของเต็มอุ๊ยอานม้าขอไม่เอาเนื้อเน่าเนื้อเน่าเอาไปให้หมาใช่ปะอันนี้พวกทรายเนี่ยทิ้งไปนะ ไม่อยากจะเก็บแล้วเก็บมาทำไมเนี่ย แล้วก็แผ่นนะเนี่ยไม่ต้อง ขออนุญาตขุดระเบิดกลับบ้านนะTNT เนี่ยเอาไว้ระเบิดไม่รู้เหมือนกันว่าระเบิดอะไรเก็บมาก่อน เดี๋ยวเราไปหาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสีฟ้ากันดีกว่าไบโอมสีฟ้าเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เนี่ย อยู่ที่สูงเข้าไว้ เวลากลับค่อยว่ากัน ทางนี้ไปได้ไหมเอ่ย อ่ะ สมมติเราไปทางด้านนี้นะ ไม่ต้องสมมติหรอกไปเลย ระวังตกลาวา ชุดเกราะไม่ใช่ netherite ดังนั้น ระวังนิดนึง ถ้าตายขึ้นมานี่คือจบเลยนะทุกคน แต่ดาบเราอาจจะยังไม่ตก ไม่จบ เพราะว่าดาบเราเนี่ยนะ เป็น netherite ซึ่ง netherite เนี่ย มันจะไม่ ไอ้นี่ อ้าย มันจะไม่อันนี้ อ่ะ ทุกคนกลับมาแล้ว โอ้โห นี่จะบอกเลยนะ ลืมกดอัดคลิป แล้วก็ไปหาตั้งนาน อ่ะ เอาเป็นว่าเราได้ Ender Pearl มาแล้วเนาะ ประมาณ 16 บวก 7 ได้ทั้งหมด ติ๊กตอก ติ๊กตอก 23 ลูก ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ลืมกดอัดคลิปตั้งนาน โอ้โห กลับมายังโลกปกติของเราเนาะ ตอนนั้นจำได้ตาย เราก็เลยกดหยุดอัดคลิปไป เพราะว่าจะไปเก็บของ จากนั้นก็ลืมกดอัดคลิปใหม่ เจริญพร อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราได้สำเร็จแล้วเนาะ ก็คือ ทำอาหาร Ender Pearl นะ ที่เหลือก็คือทำ Eye of Ender ไม่ยาก ไม่ยาก